มีส้มจี๊ดอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ต้นส้มจี๊ด มีมะละกออยู่หน้าบ้าน นี่เป็นบริเวณหน้าบ้านนะคะ ก็ ตัดหญ้าเตียนแล้ว ก็มีต้นมะม่วงอย่างใหญ่อยู่ตรงนี้ต้นหนึ่ง ก็ พาเพื่อนๆมาดูมะพร้าว มะพร้าว นี่ เห็นมะพร้าวบ้านมะนาวหวานไหมคะ นี่ ต้นมันสูงแค่นี้ล่ะค่ะ สูงเท่าเอว ดูสิคะ ดูมะพร้าวบ้านมะนาวหวานสิคะ ข้างบนกำลังติดอีกเยอะแยะมากมายเลย เห็นไหมคะ มีแต่ลูกสวยๆ รอบต้นเลยนะคะ ไม่ใช่ว่ามีแค่นี้ ทางโน้นมันติดต้นขาเลยไปไม่ได้ มันมีรอบต้นเลยนะคะ แล้วก็กำลังออกก็มีนะ เห็นไหมคะ ที่มันกำลังออกอยู่ก็มี ตรงนี้ก็จะมีต้น เล็บครุฑนะคะ เล็บครุฑจะเป็นพืชชนิดหนึ่งที่สามารถ อ่า สามารถ เขาเรียกอะไรล่ะ ล้างสารพิษนะคะ ล้างสารพิษตกค้างจากอาหารที่เราทานเข้าไปทุกวันทุกวันนะคะ ต้นชนิดนี้เรียกต้นเล็บครุฑนะคะ กินใบอ่อนนะคะเพื่อนๆ กินใบอ่อนๆ ส่วนต้นนี้ ใบใหญ่และสวยงามมาก นะคะ สูงใบใหญ่ ใบใหญ่มาก สวยงามมาก เขาเรียกต้น เขาเรียกต้น พญาลิงดำ พอดีที่บ้านอยู่เยื้องกับทางสามแพร่งนิดหน่อย เขาเลยให้เอาต้นพญาลิงดำมาปลูก เพื่อป้องกันภูตผีปีศาจจากทางสามแพร่ง นะคะ ก็ปลูกไว้ ต้นเล็บคุดมันงามมากเลยค่ะ งามมากใหญ่มาก เป็นพุ่มใหญ่มาก นี่ก็จะมีต้น มันเป็นต้นผักชี ผักชีลาวนะคะ มันเป็นต้นผักชีลาว แต่ว่า มันเป็นไม้ประดับชนิดหนึ่งที่มีกลิ่น เหมือนผักชีลาว แต่มันเวลากินแล้วมันขมๆนะคะ ลองกินดูแล้วมันขมๆ ซึ่งมันไม่น่าจะกินได้ มันเป็นไม้ประดับ คลิปนี้ก็ฝากไว้สั้นๆนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กับมะนาวหวาน ชาแนล ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ